ที่อยากจะรู้เรื่องราวเรื่องใดยังไง ต้องไปค้นหามัน ให้ยุ่งยากทำไม จะอยู่ที่ไหนหรือเธอจะทำอะไร แค่เปิดฟัง จะช่วยให้เธอหายข้องใจ จะเรื่องบันเทิงสาระก็มีอะไรที่ดีเรามีให้จะพูดจะคุยหรือหัวเราะกระจายสบายสบายไม่ต้องคิดอะไร เมาอยากจะเมามีเรื่องคุยกันเมื่อเธอกับฉันพบกันต้องพูดเรื่องที่ใครเขาสนใจมาพูดมาคุยมาเมากระจายเมาเมื่อเธอกับฉันพบกันเมื่อไร อยากให้เธอรู้ไว้ ว่าฉันจะอยู่เพื่อเป็นเพื่อนเธอ ตลอดไป
ชิกะดี้ออนเคซี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
ชิกะดี้ออนเคซีค่ะ
ครับผมก็เจอเราสองคนที่ KCTV นะครับช่อง
ค่ะ
8 KC1 นั่นเอง
ใช่ค่ะ
นะครับเราจะมาทำอะไรกันบ้าง
ค่ะ เราจะมาอัปเดตข่าวสารนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้ไม่ว่าจะเป็นข่าวในนครสวรรค์ข่าวในประเทศไทย หรือข่าวเมาส์เมาส์ที่คุณผู้ชมควรรู้ค่ะ ดูได้ที่รายการชิกะดี้ออนเคซีเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมจะได้
ครับก็จะมาเมาส์กันในแบ
อัปเดตข่าวสารทั้งหมด
บวาไรตี้
ใช่ค่ะ
นะครับก็เก็บเรื่องนู้นเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นเพราะจริงๆแล้วนะครับถ้าคุณผู้ชมมัวแต่ทำงานทำการเนี่ยไม่สังเกตเนี่ยจะไม่รู้ว่าที่นครสวรรค์หรือทั่วประเทศไทยเนี่ยมันมีความเคลื่อนไหวอะไรอยู่บ้าง
อืม ค่ะ แต่ที่แน่นอนว่ารายการชิคกดี้ออนเคซีนะคะ จะเป็นรายการที่มาอัปเดตข่าวสารในรูปแบบวาไรตี้แบบเมาส์เมาส์การสนุกสนานนะคะ แต่สิ่งที่เราจะเมาส์กันแน่นอนว่ามีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดี แต่ว่าแน่นอนว่าเป็นบวกต่อสังคมแน่นอนนะคะ
ครับ ครับผมนะฮะก็ ติดต่อเราเท่ารอบสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เราจัดรายการกันนะเทปแรกอัปเดตกันสักนิดนึง
อัปเดตกันซะหน่อยใช่ใช่ ต้องบอกว่าต้องขอขอบคุณนะคะหลายๆคนที่ดูรายการเราปุ๊บนะคะแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารมาเพิ่มเพื่อนใน
ครับ
Facebook นะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook บฮาวดีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษแล้วก็ Facebook ของคุณอัศชีก็ดีนะคะมีหลายๆคนมาให้ความคิดเห็นแล้วก็ดูรายการเราผ่าน Facebook ด้วยนะคะก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ติดตามเรากันต่อไปนะคะและที่สำคัญคุณติดต่อกับเราได้ทาง Facebook ไม่ว่าข้อความอะไรก็มาฝากไว้เราจะตอบเองทุกคำตอบและทุกคำถามด้วยนะคะ
ครับผมอยากจะให้เราเนี่ยไปเก็บภาพหรือว่าอยากจะแจ้งข่าวว่ามันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นในสังคมนะ
แอบมีบ้างแล้วนะ
มีมาแจ้งได้เลยนะครับซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เราจัดไปแล้วเนี่ยมันมีมาบ้างแล้ว
มีมาแรงบ้างแล้วคุณ
นะแล้ววันนี้ก็มีหลายข่าว
ค่ะค่ะ
นะครับที่เราจะมาเมาส์กัน
ใช
นะครับก็วันที่5ที่ผ่านมานะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
่ ค่ะ อืม
ทางด้านของสื่อวงการสื่อของนครสวรรค์เนี่ยเขาก็จัดงานกันขึ้นนะครับ
ใช่ ค่ะเนื่องจากเป็นวันสำคัญนะคะของพี่น้องสื่อมวลชนนะคะก็เรียกว่าเป็นวันสื่อสารมวลชนเลยทีเดียวนะคะ
ครับ จริงๆนะเป็นวันระดับชาติ
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนายกสมาคมสื่อของจังหวัดนครสวรรค์คนใหม่ล่าสุดถอดด้ามเลย
หรือว่าที่ทุกคนรู้จักเขาว่าโกดำนะคะ
นั่นแหละนะครับก็ร่วมกับทีมบริหารทีมอุปนายกจัดงานดีๆขึ้นมางานหนึ่ง
ปีนี้รู้สึกว่าเขารู้จักงานเก๋เหมือนกันนะคุณแล้วที่วันก่อนรู้สึกว่าเขาไปออกที่รายการปากน้ำโฟกัสของคุณอัศชีนี่ก็พูดถึงเป็นในๆว่าจะต้องเดินตามนกแล้วก็ไปถึงเดินตามนกแล้วคุณจะรู้ว่าแต่ที่จุดหมายปลายทางของงานนั้นอยู่ที่ไหนสรุปแล้วเราก็รู้คำตอบแล้วว่าจุดหมายปลายทางอยู่ที่ไหนพอรู้ปุ๊บน่าตกใจเหมือนกันคุณอยู่ใน
ครับ ครับผม ครับ
D&D Hall อ่ะ
ครับ
โอ้โหแต่คอนเซ็ปต์ก็คือนกน้อยในไร่ส้มใช่ไหมคุณอัศชี
ใช่ฮะคือว่าโกดำเขาบอกว่าคอนเซปต์เนี่ยนกน้อยในไร่ส้มคือบรรยากาศทุกอย่างภายในงานนะครับทำแบบเป็นธีมนกน้อยในไร่ส้มหมดเลย
อืม ถูกถูก
นะครับแล้วที่สำคัญนะครับโกดำบอกว่าวันนั้นเนี่ยที่บรรยากาศที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะทุกวันนี้ที่เราเรียกว่าเป็นนายกเป็นนายกเนี่ยนะก่อนหน้าวันสื่อเนี่ย
ค่ะ
ก็ยังไม่ได้เต็มตัวนะโกดำบอกไม่ได้เต็มตัว
วันนั้นก็คือเป็นวันสถาปนาแบบเป็นทางการ
ครับผม
นะก็เหมือนแบบทุกๆตำแหน่งทุกๆนายกเขาก็จะมีแบบนี้เหมือนกันก็คือ
กระทั่งนายกรัฐมนตรีก็มี
ถูกค่ะ
เลือกตั้งเสร็จชนะเป็นนายกก็ยังไม่ได้สถาปนาหรือว่ายังไม่ได้รับโปรดเกล้าเนี่ยก็ยังถือว่าไม่เป็นเต็มตัววันนั้นก็ถือว่าเป็นเต็มตัวแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาร่วมงานนี้นะครับมาร่วมกันเป็นประธานนี้เยอะมาก
ใช่ ค่ะ รู้สึกว่าไปกันหลายท่านแล้วงานนี้รู้สึกว่าเก๋อีกอย่างหนึ่งคุณอัจฉริยะคะตอนที่เขาเปิดงานเนี่ยเขาจะมีแบบปุ่มให้กดพร้อมๆกันนะคะมีท่านใดบ้างคะที่ไปร่วมงาน
ครับผม ครับ ก็ ไล่เรียงรายชื่อเลยนะครับคุณผู้ชมครับก็จะมีแน่นอนล่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์คนปัจจุบันก็คือท่านชัยโรจน์มีแดงนะครับแล้วก็มีพันตำรวจโทบัญญินตั้งภากรนะครับอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์อันนี้ท่านก็ไป
อ่า ค่ะ รูปมีแดง โอ้โห ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านพิโยนิโรจน์
ค่ะ
นะครับก็ไปแล้วก็ยังมีอีกนะฮะมี คุณธีรวัฒน์สิริวรรณสารที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
โอ้โหแต่ละคนค่ะ
นะครับแล้วเมื่อสักครู่นี้ผมบอกว่าท่านชัยโรจน์มีแดงผู้ว่าคนปัจจุบันเนี่ย
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ในณปัจจุบันนี้นะคะ
ก็ไปใช่ไหมฮะอันนี้ท่านกวีกิติสถาพร อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ก็ไป
โอ้ยท่านกวีมาด้วยโอ้โห
ใช่ครับท่านกวีเนี่ยครั้งหนึ่งก็เคยไปรายการปากน้ำโพโฟกัสของผมนะ
ค่ะ
อุ้ยอัธยาศัยท่านดีมากนะครับ
ต้องบอกว่าท่านกวีนะคะหลายๆคนหลายๆท่านคิดถึงท่านนะคะว่าตั้งแต่ท่านปลดเกษียณไปนะคะแล้วก็วางตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดลงท่านอยู่ไหนทำอย่างไรบ้างก็ยังมีคนอยากจะติดตามข่าวสารของท่านอยู่นะคะ
ครับ ครับ คือจริงๆท่านก็เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์คนหนึ่งที่มานครสวรรค์2วาระ
ค่ะ
นะฮะมาครั้งแรกครั้งหนึ่งแล้วก็ย้ายไปที่หนองคายนะครับครั้งหนึ่งแล้วก็กลับมาเกษียณที่นครสวรรค์แล้ววันนั้นบรรยากาศที่ผมพูดคุยที่รายการปากน้ำโพโฟกัสนะท่านเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์สุดยอดมากนะถือว่าแบบ
ที่นครสวรรค์
เตรียมการที่จะเกษียณไว้เต็มที่หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะเรียกว่ามีเป็นตัวอย่างของการวางแผนชีวิตได้ดีมากนะคุณคือว่า
ครับแล้วก็งานเมื่อวันที่5นี้ท่านก็มาด้วย
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีพ่อค้าประชาชนนักการเมืองร่วมงานกว่า400คนนะครับน้องๆ KCTV หรือว่าพนักงานที่เกี่ยวกับสื่อทั้งหมดไปรวมกันอยู่ที่นั่นหมดเลย
ไปหมดนะรู้สึกว่าก็ปาร์ตี้สนุกสนานด้วยนะคะเพราะไปจัดในอินดี้ฮอลล์ด้วยแต่บรรยากาศก็ยังเป็นอย่างที่คอนเซปต์งานเลยคุณนกน้อยในไร่ส้มนะคะ
ครับ ครับผมแล้วก็มีการพูดสะท้อนถึงความรู้สึกของการเป็นสื่อมวลชนในยุคนี้ของอีกคนหนึ่งที่ผมลืมพูดชื่อไปว่ามาด้วยคือ
ใครคุณ
คุณคำรณหว่างหวังศรี
มาด้วยโอ้ย
คือคุณคำรณหว่างหวังศรีเนี่ยจะเป็นคนที่ทำสกู๊ปช่อง7นะครับแล้วก็ทำได้แบบคนรอดูกันเยอะมาก
เจอยากมากนะคุณคำลนเนี่ยเพราะว่าหลายคนหลายท่านก็เห็นแต่ผลงานแล้วก็เห็นท่านผ่านทางหน้าจอทีวีแต่ว่าในงานสื่อที่มาที่นครสวรรค์เลยอ๋อ
ใช่ครับ ครับ ใช่ใช่ใช่แล้วก็มีคำคมพูดไปด้วยนะครับบอกว่า
เอออยากฟังอยากฟัง
การเป็นสื่อปัจจุบันไม่ได้ใสเหมือนกระจกสองหน้าสื่ออาจจะอิงอยู่กับซีกของคนใดคนหนึ่งนะฮะไม่เหมือนกับในอดีตอาจจะเป็นเฉพาะกลุ่มเฉพาะพวกเนื่องจากโลกยุคใหม่เปลี่ยนไปแต่สิ่งที่อยากจะฝากไว้คือทำความจริงให้กระจ่างประชาชนสามารถเข้าใจความเป็นไปของบ้านเมืองได้
อืม ค่ะ
นี่คุณคำรณเขาพูดไว้ในงานนี้
ชัดเจนมากนะคะ
ครับมันก็สะท้อนมาเหมือนกันนะเพราะเราอยู่ตรงนี้เราทำสื่อเหมือนกันเราก็เป็นอีกแขนงหนึ่งของสื่อ
ค่ะ
คือก็ต้องยอมรับมาว่าสิ่งที่คุณคำรณพูดเนี่ยมันก็มีส่วนจริง
อืมเนาะ
นะฮะก็อันนี้ก็คือท่านฝากไว้แกฝากไว้ว่าอย่างนั้น
นะคะ ค่ะ
นะครับก็บรรยากาศมีอะไรอีกไหมรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาที่นครสวรรค์
ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็มีวันสำคัญอีกหนึ่งวันนะคะนี่สำหรับผู้หญิงทุกท่านเลยคือวันสตรีสากล
อ่า
นะคะในนครสวรรค์เราก็จัดกิจกรรมด้วยนะคะก็มีการจัดอบรมนะคะแล้วก็ตรวจสุขภาพว่า
ครับ
เรื่องแรงงานสตรีมีคุณค่านำความก้าวหน้าสู่เศรษฐกิจและสังคมไทยนะคะแล้วผู้หญิงที่ไปในงานนั้นก็จะมีการตรวจสุขภาพให้คุณทดสอบสมรรถภาพในการทำงานแล้วก็ทดสอบร่างกายนี่ก็เป็นงานที่เขาเตรียมให้สำหรับผู้หญิงนะคะแล้วบอกว่าคนที่เข้าร่วมในคุณอัศชิปรากฏว่ามีผู้หญิงที่เรียกว่าทำงานที่อยู่นอกระบบที่จริงๆแล้วผู้หญิงทุกคนน่ะน่าก็เป็นแรงงานหนึ่งแรงนะคะที่ควรจะเข้าระบบแต่ว่าหลังจากที่มีการสำรวจนะวันนั้นนี่มีผู้หญิงไทยนะคะที่อยู่นอกระบบในจังหวัดนครสวรรค์ทั้งหมด250ท่านเลยทีเดียวเราจะดูจากภาพนี้เคร่งเครียดมากนะคุณไม่รู้ว่า
ครับ ครับ อ่าใช่ ครับ
วิทยากรหรืออบรมหรือเขาอยากจะรับข้อมูลข่าวสารได้เต็มที่หรือเปล่าดูหน้าแต่ละคนอุ้ยจะอยากคุณพี่คะคือว่าคุณพี่มาแบบรีแลกซ์มาฟังคำบรรยายนะคะไม่ได้มาติวข้อสอบแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะงานผ่านไปด้วยดี
มีการประกาศรางวัลอะไรกันด้วยนี่
ค่ะมาดูที่รางวัลสักหน่อยนะคะรางวัลนะคะจัดโดยกระทรวงแรงงานนะคะมีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริรัศมีนะคะพระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชนะคะสยามกุฎราชกุมารซึ่งว่าคนที่ได้รับรางวัลนี้มี1คนใน28คนในทั่วประเทศสำหรับนครสวรรค์ค่ะเรามี1ท่านที่พิชิตรางวัลนี้ได้นะคะนั่นก็คือนางดารัตสิริวิริยกุลวิภาตกะ
อันนี้คุณหน้าคุณตากันดีนะฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมเห็นอยู่ทางจอภาพเนี่ยคือครั้งหนึ่งก็เคยมาออกรายการผมเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะต้องบอกว่าท่านมีหลายตำแหน่งมากนะคะแต่ตำแหน่งที่ได้รับในรางวัลนี้นะคะคือว่าตำแหน่งกรรมการรองผู้จัดการบริษัทรวมผลอุตสาหกรรมนครสวรรค์จำกัดนั่นเอง
นะครับ ครับจริงๆท่านอาจารย์เนี่ยก็อยู่ในเครือมเจ้า
มเจ้าโอ้โหหลายเครือคุณตั้งแต่มเจ้า
นะ
แล้วก็วภกลางนะคะ
ฮะ ก็คือวิริยาลัยใช่ไหมฮะ
วิทยาลัยใช่
ก็คือว่าอยู่ในเครือการศึกษาเนี่ยก็จะรู้จักอาจารย์เป็นอย่างดี
ใช่ใช่
นะครับก็ทำหลายอย่างนะอาจารย์แล้วก็สมเหมาะสมกับรางวัลนี้แล้ว
ทำหลายอย่างทำหลายอย่าง ค่ะต้องขอปรบมือให้ท่านอาจารย์ด้วยนะคะสำหรับคนเก่งของเราในสัปดาห์นี้และเป็นของคนนครสวรรค์ทุกคนด้วยค่ะ
ครับผมนะฮะบรรยากาศนครสวรรค์มีอะไรอีกล่ะมีเมื่อวันอาทิตย์คุณเอ็ดดี้วันอาทิตย์ที่ผ่านมาวันที่6มีนามันก็มีการแข่งขันฟุตบอลที่แมตช์แบบค่อนข้างระดับประเทศอะระดับโลกอะ
อ่า ค่ะ
คือวันแดงเดือด
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่วันที่ 6มีนาที่ผ่านมาเนี่ย
เรียกว่าวันแดงเดือดนะคนไทยเนี่ยแปลกนะคุณนอกจากละครที่ตอนจบจากสมัยก่อนถึงปัจจุบันก็เป็นนะที่แบบทุกอย่างจะหยุดคล้ายๆทุกอย่างจะหยุดนิ่งรถจะโล่งแต่คือโล่งเฉพาะช่วงที่มีการแสดงหรือว่าการที่เล่นอยู่นะคุณแต่ว่าวันนั้นก็เป็นเหมือนกันแดงเดือดนี่คือรถในนครสวรรค์นะโล่งแต่ว่าไปจอดตามร้านอาหารเต็มไปหมดเลย
ครับ คือมันจะไปใช่จะไปสมกันอยู่ตามร้านอาหารนั้นมีร้านอะไรบ้างล่ะที่เดี๋ยวนี้ถ้าพูดถึงการดูบอลเนี่ยจะไปดูก็มีหลายร้านเหมือนกันนะ
มีหลายร้านเหมือนกันนะคะต้องยอมรับว่าในนครสวรรค์นี่ปัจจุบันนี้พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ดีมากนะคะ
มี
อ่า
บอลบอลคาราโอเกะ
บอลมันคาราโอเกะ
บอลบอลคาราโอเกะเนี่ยจอจะเยอะมาก
ต่อจอเยอะมากนี่เป็นขวัญใจของใครที่ชอบดูฟุตบอลเลย
นะ ก็มี
ร้านชามอัพ
ชามอัพก็เป็นร้านเล็กๆที่มีบอลให้ดูเหมือนกัน
และ เล็กๆเรียกว่าเล็กๆแต่เพียบพร้อมใครที่แบบไม่อยากเจอคนเยอะแยะอะไรก็ไปดูที่ชามอัพได้แล้วก็มีที่ไหนอีกละคน
ครับ นี่ไงแถวแถวบริษัทเราก็ตรงอังกอร์ร้านอังกอร์นะ
อังกอร์อันนี้ร้านเปิดใหม่
ร้านเปิดใหม่
บางคนแอบเมาส์นะคุณว่าอังกอร์เขาแจกฟรีด้วยเหรอทำไมคนเยอะทุกวัน
เพราะอะไรเพราะอะไร <laughs> ปัจจุบันก็ยังเยอะอยู่นะ
อันนี้ อันนี้ก็ยังเยอะอยู่นะคะ ส่วนบางคนก็เมาส์บอลบอลเหมือนกัน
ครับ
อันนี้คือเขาแบบอมตะหรือเปล่าไม่ว่าผ่านไปทางไหนก็มีคนเยอะอีกเหมือนกัน
คือบอลบอลเขามีหลายหลายร้านนะหลายสาขานะมีบอลบอลคาราโอเกะบอลบอลผับใช่ไหมฮะแล้วก็มีบอลบอล restaurant ที่อยู่ตรงยงอันเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นบอลบอลแรกเลยก็มีหลายร้านในนครสวรรค์ที่เวลาดูบอลแล้วก็สามารถไปดูได้เนี่ยมีหลายร้านค้ามาก
อ่า อืม บอลบอลเล่นตะลอง ใช่ใช่
นะครับที่เราพูดมาก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองแต่ที่เราจะพูดลึกไปกว่านั้นคือบรรยากาศของวันแดงเดือดที่นครสวรรค์มันก็จะไม่ไปแพ้ที่กรุงเทพเลยอ่ะ
อ๋อ ใช่ปะ
คือโอ้โหรับกันสุดฤทธิ์นะแฟนแมนยูแฟนลิเวอร์พูลรวมทั้งแฟนทีมอื่นแต่เกลียดแมนยูอ้าวอย่างเงี้ยก็มี
เมื่อวันก่อนแอบดูรายการสามแพร่งฟุตบอลของคุณอาซาชิกับพี่ๆน้องๆสมาคมสามแพร่งด้วยกันนี่
ครับ อ่า
เมาส์กันกระจายเหมือนกันนะคุณ
โหไม่ได้ฮะคือผู้ชายเนี่ยลูกผู้ชายที่รักในกีฬาฟุตบอลเนี่ย มันไม่ได้เลยเรื่องเนี้ยถ้ามีวันไหนมีแดงเดือดมันจะต้องมีการพูดคุยกันสักนิดหนึ่ง
เออใช่ใช่ใช่
นะครับแต่มันอยู่ที่ว่าจะ control หรือว่าจะควบคุมกับผลแพ้ชนะได้มากน้อยแค่ไหนจะเก็บมาคิดเยอะมากมายอะไรไหมแต่จริงๆในสามแพร่งฟุตบอลก็แซวกันเล่นๆน่ะไม่ได้ติดใจอะไรมากมาย
อืม อืม
นะ
ค่ะ
แต่ที่ แหมเดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดที่นครสวรรค์ก่อนไหมนครสวรรค์หมดแล้วเนาะ
นครสวรรค์หน่อย
มีไหมอีกไหม
มีอีกเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับสัปดาห์ที่แล้วนะคะก็มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์จัดการแสดงคอนเสิร์ตอมตะเพลงหวานรัตติกาลแห่งเพลงรัก
อ่ะ
โอ้โห
โก อันนี้คือบอกตรงว่า
ยังไงคุณ
ไม่บอกตรงว่าไม่ทันนะผมไม่ทันนะผมอ่านรายชื่อของนักร้องศิลปินที่ถือว่าเป็นศิลปินระดับชาติเนี่ยที่ให้เกียรติมาในงานเนี้ย
ค่ะ
ผมถือว่าไม่ทัน
ก็ค่ะขอแนะนำนะคะท่านดร.พิญโยนิโรจน์นะคะเป็นประธานคณะกรรมการส่งเสริมกิจกรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ท่านก็จัดคอนเสิร์ตนี้เพื่อ
ครับ
ขึ้นมานะคะเพื่อให้น้องๆที่กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ได้รับทุนกันไปนะคะก็รายได้ทั้งหมดนะคะก็จะมาเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะมอบทุนให้กับน้องๆนะคะและได้รับความอนุเคราะห์นี่ก็เป็นครูเพลงแห่งชาติเหมือนกัน
ครับ
คุณชรินทร์นันทดากรนะคุณ
ครับก็เป็น
นะคะศิลปินแห่งชาติสาขาการแสดง
ศิลปินแห่งชาติซึ่งผมบอกที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่าเอ๊ะที่ผมไม่ทันผมไม่มีโอกาสได้ฟังผลงานเขานะครับแต่ว่าเท่าที่
อืม
ไปสอบถามผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะครับโดยเฉพาะไปสอบถามท่านพินโยเนี่ยบอกโอ้โหถ้าผมฟังแล้วรับรองว่าจะชอบในน้ำเสียงแล้วก็มีอีกนี่มีอีกใช่ไหมฮะ
ค่ะ นะคะแล้วก็มีนะคะนักร้องแผ่นเสียงทองคำพระราชทานนะคะก็มาที่นครสวรรค์ของเราเหมือนกันนะคะคุณอุดมคนนะคะคุณอุมาพรนะคะบัวพึ่ง
ครับ ครับ
นะคะก็มาที่นครสวรรค์นะคะก็งานจัดเป็นวันที่8มีนาคมนะคะก็สนุกสนานแล้วก็อย่างที่ชื่องานเขาบอกไว้นะคะอมตะเพลงหวานรัตติกาลแห่งเพลงรัก
ก็ ครับ ก็คือ
ก็เรียกว่าเคลิบเคลิ้มกันไปในงานนะคุณ
รุ่นที่แบบโตกับเราขึ้นไปหน่อยอ่ะน่าจะแบบน่าจะชอบแล้วก็น่าจะประทับใจกับงานที่จัดขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะก็เรียกว่าหาฟังยากคุณถ้าเกิดใครอยากฟังเพลงยุคนี้หรือว่ายุคนั้นในตอนนี้เป็นเรื่องยากแต่ว่างานนี้ก็ทำให้ใครหลายคนที่รอก็สมหวังกันไปนะคะ
คือไม่มีใครไม่มีศิลปินแห่งชาติท่านไหนหรอกที่อยู่ๆจะมาร้องเพลงให้เราฟังอ่ะ
โอ้โหคุณ
ถูกไหมเพราะว่าการที่ก่อนจะได้ก้าวขึ้นไปเป็นศิลปินแห่งชาติเนี่ยก็แบบ ก็ต้อง
สุดยอดอ่ะ
ก็สุดยอดแล้วแล้วก็อายุอานามก็ต้องพอสมควรแล้วอ่ะ
สุดยอดอีกเช่นกัน
แล้วใครเขาจะมาแบบมานั่งร้องเพลงให้เราฟังถ้าไม่ใช่โอกาสสำคัญสำคัญคงไม่มีโอกาส
เห็นอย่างหนึ่งว่าคนนครสวรรค์เราเก่งนะคุณ connection เราดีนะงานกิจกรรมต่างๆก็เชิญผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนเชิญในคนระดับประเทศมาที่นครสวรรค์ของเราได้เชื่อว่าคิวของแต่ละงานหรือคนที่เราเชิญนั้นแน่นแต่เขาก็เลือกที่จะมางานของคนนครสวรรค์
ครับ คือ
นะคะคุณ
คนนครสวรรค์ไปดังระดับประเทศนี่เยอะนะเป็นนักการเมืองเป็นระดับรัฐมนตรีอย่างที่ผมเอ่ยชื่อไปเมื่อสักครู่นี้ก็ยังเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยอดีตรัฐมนตรีหลายตำแหน่งอ่ะรวมถึงข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ก็เยอะเพราะฉะนั้นเรื่อง
อ่า ค่ะ
connection เนี่ยอย่างที่คุณเอ็ดดี้พูดเนี่ย ไม่ต้องพูดถึง
อันนี้ก็ข่าวเมาส์ของนครสวรรค์ในรอบสัปดาห์นี้นะคะก็บอกว่าในแต่ละงานนี่คุณอัจฉริยะแน่นอนว่าสร้างความสุขแต่ว่าความสุขที่ไปร่วมงานก็แต่ละรุ่นแต่ละกิจกรรมแต่ละใครที่เลือกในกิจกรรมนั้นก็แล้วกันไปนะคะก็แตกต่างกันออกไปก็แน่นอนค่ะแต่ละงานก็รวบรวมมาให้คุณผู้ชมแล้วสำหรับ khao nakhonsawan ที่คุณผู้ชมจะต้องอัปเดตค่ะ
นั่นเป็น khao nakhonsawan เดี๋ยวเราพักกันสักนิดนึงดีกว่าเนาะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งแล้วก็กลับมาพูดถึงข่าวระดับประเทศบ้างว่า
ค่ะ
มันมีอะไรความคืบหน้าหรือมีเรื่องอะไรที่เป็นประเด็นนะครับ
รู้ว่ามีประเด็นหลายๆประเด็นด้วยกันรอคุณผู้ชมอยู่ด้วย
ครับผมเดี๋ยวพักกันสักครู่เดียวครับ
จ้ะ
เมาอยากจะเมา